สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะ พาทุกคนมาดูเทคนิคการชั่งไก่ นะครับ ซึ่งปกติในไก่เนื้อไก่ พันธุ์อะไรพวกนี้มันอาจจะชั่งง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไก่พื้นเมืองที่มัน ค่อนข้างที่จะเปรียวนิดหน่อย อาจจะ ชั่งยากนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ เครื่องชั่งที่มีความละเอียดนะครับ มันอาจจะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็เลยพามาดู เทคนิคอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งทำง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วก็อาจจะมีหลายๆวิธีนะครับในการชั่งนะครับ แต่วิธีง่ายๆที่หาได้ อุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆก็คืออย่างหากระป๋องอะไรก็ได้นะครับ ที่มันดูทึบๆแสงหน่อย นะครับ มาแล้วก็มีตาชั่ง นะครับ ก่อนชั่งนะครับ แล้วก็จะต้องทำการ กดไปที่ปุ่มแทนะครับ เพื่อให้น้ำหนักเป็นศูนย์ก่อน นะครับ จากนั้นเราก็เลือกไก่มาสักตัวนะครับ มาสักหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ทำการใส่ไก่ลงไปนะครับ แล้วก็ครอบ ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้น้ำหนักที่มันนิ่งเลยนะครับ ขอให้มันมืดๆทึบแสงหน่อย นะครับ ไก่ก็จะไม่ดิ้นละนะครับ แล้วก็สามารถจดน้ำหนักได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ